ค่ะทุกคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel mew nif นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาเปิดตูตู่ตู้ อี พี สี่ กันนั่นเองเนาะทุกคนคือแบบวันนี้เปิดเทอมวันแรกก็มีความวุ่นวายมากนะคะ ทุกคนคือเปิดเทอมกันหรือยังอ่ะเม้นบอกกันได้นะคะ แล้วก็จะเมาส์มอยเนาะคือก่อนที่จะไปเปิดตู้นะคะ ขอเมาส์นิดนึงเนาะก็วันนี้เป็นวันเกิดของน้องเชอร์กับน้องเบอร์รี่นั่นเองนะคะ แล้วก็คือปฏิทินเดือนนี้นางมีความทำหัวใจพิเศษเป็นรูปหัวใจด้วยเนาะเออเชอรี่มีความแอบบอกรักเบาๆนะคะ แล้วก็ อืมแต่ว่าแจกหัวใจก็มีความกระจัดกระจายแล้วก็น้อยนะคะ แต่ว่าที่สำคัญก็คือมีบัตรสันหน้าแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องเสีย สองหมื่น เพชรในการสั่นเนาะโอเคก็เดี๋ยวมาเริ่มเปิดตู้กันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ก็เป็นเหรียญตราจากเชอรี่เนาะ เนื่องจากวันเกิดของเชอรี่นั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะคุณเชอรี่ ก็จะข้ามพวกบัตรพวกนี้ไปก่อนเนาะ ให้ค่ะรักพี่มิวนะจากเหมียวจัง ก็คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะ ใจพิเศษหมดเนาะทุกคนก็จะส่งให้เท่าที่ส่งได้นะคะ ก็คือประมาณ ยี่สิบ คนเนาะขอบคุณค่ะ ให้งับเห็นมันน่ารักดีก็เลยให้จะมีหรือยังนะจากรวมกิฟเก่า รู้สึกว่าจะมีแล้วนะ แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะขอบคุณมากๆนะคะ ให้นะคะพี่มิวคนสวยไม่รู้ว่าพี่มียังเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะคะ จากหอมอกหมอกเนาะขอบคุณค่ะ ให้ค่ะรักนะจาก เค เค Pinky อ่านถูกไหมก็ไม่รู้นะคะ ขออภัยด้วยเนาะขอบคุณค่ะ ให้ครับจากคุมกาตุยขอบคุณค่ะ อันนี้จากพี่หนูแหวนหนุมานนะคะ หนุมานน้อยเนาะ คือคลิปที่แล้วอ่านชื่อพี่เขาผิดนะคะ ก็ขออภัยด้วยเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ มันโหลดนานมากเลยอะทุกคน คือเน็ตมันไม่ดี ไม่รู้ว่ามันคืออะไรแต่รับไว้เถอะค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณค่ะจากจานกไหมเนาะ มันน่าจะเป็นออร่านะคะ ออร่าอันเล็กที่มันอยู่ข้างหน้าเนาะ เอาไปมียังอะแต่ก็รับไว้เถอะค่ะ จากจานกไหมคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือส่งให้หลายอันมากขอบคุณนะคะ ให้นะครับ ถึงจะเป็นของเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ให้นะครับ ขอบคุณครับ จากแบ็คลิสเนาะ เอฟ ซี ค่ะ จากนุ้งหมี ขอบคุณนะคะ นางร้ายส่งของขวัญแล้วก็ไม่มีข้อความเนาะขอบคุณนะคะ ให้ถึงแม้ราคาถูกแต่ให้ด้วยใจค่ะ เอฟ ซี พี่มิวจากซากุระจังขอบคุณนะคะ เอฟ ซี งับส่งครั้งแรกรักครับจาก เอ็ม เค เตยขอบคุณนะคะ ให้ของขวัญน้องมนครับ เอช บี ดี ย้อนหลัง อ่านสลับกันมั่วมากทุกคน ให้ของขวัญน้องมนครับย้อนหลังนะครับ เอช บี ดี ค่ะ แฮชแท็กงบน้อย จากน้ำเนาะขอบคุณนะคะ งบน้อยก็ไม่เป็นไรเนาะ แค่ส่งมาให้ก็ดีใจแล้วนะ สวัสดีค่ะ หนูชอบช่องพี่มากๆ พี่เป็น เอฟ ซี พี่ปอน <laughs> รักสุดๆเลยนะคะ คือทุกคนแบบเขาอะเคยบ่นลงไว้ในใดแล้วคือมีคนทักเขาผิดเยอะมาก เขาชื่อมิวนะ ไม่ได้ชื่อปอนเนาะ คือปอนอะก็มีตัวอยู่เหมือนกันนะคะ ตัวปอนก็เขียนชื่อข้างหน้าเหมือนเขาเนาะ แต่ว่าข้างหลังจะเป็นอักษรพิเศษเขียนว่า พี โอ เอ็น นะคะ ก็ ให้ดูที่ข้างหลังเนาะ เพราะว่าข้างหน้ามันเหมือนกันนั่นเองนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ถึงมันจะไม่แพงแต่ก็ให้ด้วยใจนะคะ วงเล็บช่วงนี้จน จาก อีโมจิคอนเนาะ <laughs> ไม่รู้จะอ่านยังไงนะคะ ขอบคุณค่ะ ระวังตัวด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้มีโควิด สิบเก้า เลยให้แมสไปปิดปากค่ะ จากนางร้ายคนเดิมเนาะ ขอบคุณมากนะคะ ก็ดูแลตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะ ขอบคุณครับ รักพี่มิวติดตามพี่มิวมานานแล้ว เพิ่งจะมีโอกาสส่งของให้รอคลิปเปิดตู้อยู่นะคะ จากแจมมี่เนาะ มาเปิดตู้แล้วนะคะ ขอบคุณเนาะ <laughs> เนาะหรือจะนะก็ไม่รู้นะคะทุกคน ให้คุป จากไม่มีชื่อเนาะ ขอบคุณมากนะคะ อุ๊ย มีความเขียนตัดว่า I love mew nif นะคะ แต่ ก็แอบมีความเขียนมิวผิดเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ รักเหมือนกันเนาะ ขอบคุณมากๆนะ จนจริงๆจะลบอวตารค่ะ มีแล้วหรือยังคะ ถ้ามีแล้วขอโทษนะคะ ถ้ามีแล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ แค่ส่งมาให้ก็ดีใจแล้วนะคะ จากบูมเนาะ ลบอวตารแล้วนะ ขอบคุณค่ะ นอนเอาช่อดอกไม้มาให้ค่ะ พี่มิวเป็นกำลังใจให้ทำคลิปเรื่อยๆนะคะ จากจิ้มจุ่มน้ำตกเนาะ ชื่อเฟี้ยวฟ้าวมาก ขอบคุณนะคะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เอฟ ซี ค่ะ จากลูกพีช ขอบคุณค่ะ รักษาสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะ ให้งับหวังว่าพี่จะยังไม่มี รู้สึกว่าจะยังไม่มีจริงๆด้วยนะคะ จากคุมกาตุยเนาะขอบคุณค่ะ เอฟ ซี พี่นะคะ ตอนนี้เพชรน้อยให้แค่นี้ก่อนนะ พี่เพิ่มหนูเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม แฮชแท็กเปิดตูตู่ตู้ โอเค เดี๋ยวรับแอดด้วยนะคะ ใจหมดแล้วเนาะทุกคนต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าไม่ได้ส่งให้ใครเนาะ ขอบคุณค่ะ พี่มิวก่อนออกจากบ้านอย่าลืมใส่แมสนะคะ เป็นห่วงรักพี่มิวครับ จากตอทอหนูชอบ ห้าสิบสี่ ขอบคุณนะคะ ก็อย่าลืมใส่แมสด้วยเนาะ เช่นเดียวกันนะคะ ดูแลตัวเองด้วยเด้อ รักพี่มิวที่ฉุดเย้ย สู้ๆนะคะ ทำคลิปต่อไปหนูเป็นกำลังใจให้นะคะ จากหนูชอบ ห้าสิบสี่ ขอบคุณมากๆนะคะ แห่แห่เอามาแกล้งพอดีผมไม่มีแต่รู้ว่าพี่มิวมีแล้ว จากฉี่เฉียวหัวเนาะทุกคนขอบคุณมากนะคะ ฉี่เฉียวหัวกันเลยทีเดียว เอฟ ซี พี่มิวรักนะจากบูมเนาะ เป็นชุดน่ารักมุ้งมิ้งมากนะคะ ทุกคนขอบคุณค่ะ ส่งให้สองแล้วนะคะ หนูก็อย่างได้อย่างให้พี่ส่งให้จากแมวน้อยเนาะ ขอบคุณนะคะ ให้นะคะรับแอดหน่อยค่ะ จากสายพินรับแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะ หนูให้พี่นะคะ จากเต้าเบนขอบคุณค่ะ ให้ค่ะ จากสตาร์เลิฟคนรักเป็ดเนาะ ขอบคุณค่ะ แมวน้อยส่งของขวัญแล้ว ขอบคุณค่ะ ใส่แมสก่อนออกจากบ้านนะ พี่มิวเป็นห่วงพึ่งติดตามนะ จากดอลล่าขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณครับ ให้ครับ ให้เป็นอันสุดท้ายของ อี พี นี้ รอดูอยู่ครับ เอฟ ซี นะ จากคุมกาตุย ขอบคุณครับ ให้ครับ แฮชแท็กตูตู่ตู้จากเยิบ ขอบคุณนะ ให้ครับ จะมีหรือยังนะ <laughs> ยังไม่มีด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ จากเยิบคนเดิมเนาะ ให้ครับ ตอทอเยิบเองขอติดแคสไปจนถึง อี พี หก เลยแล้วกัน ห้าห้า โอเค ขอบคุณค่ะ ตอทอเยิบเองเอาไปก่อน ห้าห้า เอฟ ซี นะ น้องส่งมาให้เยอะมากเลย ขอบคุณนะคะ ตอทอ <laughs> น้องเยิบส่งให้เยอะมาก ขอบคุณมากๆเลยนะ ติดแคสไว้ก่อน ลืมไปช่วงนี้สะสมแคสหวังว่าจะยังไม่ ขอบคุณครับ ยังไม่มีใช่ไหม ขอติดแคสไว้ก่อนให้นางงามแฮชแท็กตูตู่ตู้ ขอบคุณมากๆเลยนะ ส่งให้ชิ้นที่ร้อยแล้วเนี่ยทุกคน ส่งให้นะคะ ติดตามพี่มิวอยู่นะ ขอบคุณนะ อยากเห็นใส่อะไรแบบนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคไว้เดี๋ยว ตอนใส่ รับของจากทุกคนแล้วเดี๋ยวไปลองใส่ให้ดูเนาะจากจีด้านะคะ ขอบคุณค่ะ อยากเห็นพี่มิวใส่ โอเค มือลั่นเอาอีกแล้วจะลั่นไปไหนจากน่ารักเนาะ ขอบคุณนะคะ น่ารักสมชื่อมากๆเลยเนาะ มียังอะ รู้สึกว่าน่าจะยังไม่มีนะคะ ขอบคุณนะ ไม่รู้ว่ามีหยังจากจีด้า ขอบคุณนะคะ ยังไม่มีเนาะ ให้ค่ะ ถึงจะเล็กน้อยแต่ก็ให้ด้วยใจนะคะ จากแพรวา ขอบคุณนะคะ ถึงของจะถูกแต่ให้ด้วยใจนะคะ ฝากลงคลิปใน YouTube ด้วยนะคะ รับแอดหนูหน่อยนะคะ รักพี่มิวค่ะ รับแอดแล้วเนาะ จากเลมอนนะคะ ขอบคุณนะ นี่เป็นครั้งแรกที่เติมแล้วส่งของให้เพื่อนแบบแคสมันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่มันเยอะสำหรับหนู แฮชแท็กอยากลงคลิป ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวแคปเอาไว้ด้วยเนาะ เย่ของแคสใน <laughs> รอบหนึ่งเดือนเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเปิดตู้เดือนละครั้งนั่นเองเนาะทุกคน ขอบคุณมากๆนะคะ คุณคุมกระตุยเนาะ ส่งให้หลายชิ้นมากเลยแถมเป็นของแคสด้วยนะ ให้ค่าอยากดัง แฮชแท็กรอคลิปเปิดตูตู่ตู้ อี พี สี่ จากโรส มาแล้วครับ รอดูด้วยนะ ขอบคุณนะ ไม่รู้ว่าพี่มิวมียังอะ ส่งให้ด้วยใจนะคะ เอฟ ซี พี่มิวนะคะ แฮชแท็กเปิดตูตู่ตู้จากอนุบาลหมูทอดเนาะ ขอบคุณนะคะ ยังไม่มีด้วยเนาะ อีอีอยากได้เอง แต่ถ้าพี่ใจดีส่งกลับมาหน่อยนะ อยากออกคลิป ขอออกคลิปหน่อย อยากได้ชุดสับปะรดกิฟเก่างะ อยากเข้าจีจุง ถ้าเข้าจีต้องไปขอปอนนะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้ปอนน่าจะยุบจีอยู่นะทุกคน เพราะว่า ปอนมีงานที่ต้องไปทำเนาะ เหมือนแบบ งานโรงเรียนด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมีภารกิจนั่นเองเนาะ ก็เลย ปิดจีชั่วคราวนะคะ ทุกคน จากซุ่ม <laughs> จากส้มหยุดเนาะ ขอบคุณนะคะ เออ ทุกคนคือลืมบอกว่าเรื่องส่งของกลับอะ ขอไม่ส่งกลับเนาะ แต่ว่าอาจจะแบบ คือถ้าใครอยากได้จริงๆอะ อนาคตก็อาจจะมีลงไดเป็นแจกกิฟต์เพชรอะไรอย่างนี้นะคะ เอาไว้สุ่มให้ผู้โชคดีเนาะ เพราะว่า ถ้าส่งคืนทุกคนที่ขออะ มันก็อาจจะแบบส่งได้ไม่ครบหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็รอไปเล่นกิจกรรมดีกว่าเนาะ คนต่อไปนะคะ ส่งให้พี่มิวงับรักนะคะ ชอบดูช่อง พี่ถ้าซ้ำรีทิ้งได้นะคะ เพราะไม่มีงบเลยส่งให้แค่นี้จากอนาโตมี่เนาะ ไม่รีทิ้งนะคะ เก็บเอาไว้ทุกชิ้นเลยเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ มันเป็นของเล็กๆน้อยๆ แต่ให้ด้วยใจนะคะ จากไหนขอบคุณค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีตังค์แต่ให้จากใจรักพี่มากติดตามอยู่นะ รับแอดหน่อยค่ะ จากคริสตัลเนาะ รับแอดแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้โควิดระบาดเอาแมสไปก่อนนะงับ ตอนนี้ยอดเข้า หนึ่งพันสามสิบห้า แต่ราคามัน หนึ่งพัน ไม่เป็นไรงับ ยอมเสียตังค์หมดเพื่อพี่ จากเลนนี่บาบาบา ขอบคุณมากๆเลยนะ น่ารักมากเลย มีความแบบว่าเพชรจะหมดแต่ก็ส่งให้เนาะ และอันนี้นะคะก็คือคนแรกของ อี พี เปิดตูตู่ตู้ อี พี สี่ นั่นเองเนาะ จากทอฝันเองค่ะนะคะ พี่ mew nif คะ นี่น้องทอฝันคนเดิมแค่เปลี่ยนเครื่องนะคะ รับแอดหนูด้วยนะคะ ติดตามพี่มาสองปีแล้วค่ะ พี่น่ารักมาก ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่ติดตามกันแบบ คือติดตามมานานมากจริงๆอะคนเนี้ยขอบคุณมากเลยนะ โอเค รับแอดด้วยเลยเนาะ โอเค ไปดูของทั้งหมดที่ได้จากตู้วันนี้กันแล้วกันนะคะ ว่ามีอะไรมั่งเนาะ ก็รู้สึกว่า <coughs> โอ้ย จะเยอะอยู่นะ มีเป็นน้องชุดกระโปรงเนาะ แล้วก็มีแมสหมีนะคะทุกคน มีดอกกุหลาบ มีหมวก มีที่เป่าเนาะ โอเค เดี๋ยวไล่ไปเลยนะ แว่นน่ารักด้วยอะทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นของแคทเนาะ ก็มีแว่นนะคะ มีชุดนอน มีเป็นเจลลี่บนหัวด้วยเนาะ แล้วก็มีพี่แป้งนะคะ แมวพี่แป้งนี่เนาะ นี่นะคะ ก็น้องอยากให้ใส่ให้ดูนะคะ มาใส่ให้ดูแล้วเนาะ มันก็น่ารักดีนะ แล้วก็มีเป็นหมวกเนาะ ก็จะใส่ให้ดูแล้วก็ถอดออกนั่นเองนะคะทุกคน เพราะว่าคือคลิปที่แล้วอะใส่ให้ดูจนมันกลายเป็นก้อนอะไรอีลุงตุงนางมั่วซั่วไปหมดเลยนั่นเองนะคะ ก็ อี พี นี้ก็มีหลายชิ้นมากๆเลยเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาให้เนาะ บางอันก็อาจจะซ้ำแต่ก็เก็บเอาไว้ทุกชิ้นแน่นอนนะคะ ไม่รีเนาะ เพราะว่าแบบเออทุกคนอุตส่าห์ส่งมาให้นะคะ นี่เนาะก็มีประมาณนี้นะคะ แล้วก็หมดแล้วเนาะ มี มีเท่านี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเนาะ สำหรับเปิดตูตู่ตู้ อี พี ห้า นะคะ น่าจะลงเดือนหน้าเนาะ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะ ถ้าใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ แล้วอยากแอดอวตารมาก็แอดมาได้เนาะ รหัสตามนี้นะคะ ให้รับแอดก็อย่าลืมเมนเกตเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ด้วยเนาะ ก็ไปแล้วนะ บ๊ายบาย